สนับสนุนโดยนิกแลนด์สะดวกซื้อประหยัดทรัพย์ประทับใจสินค้าและบริการคืองานของเรา ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการฮวงจุ้ยนะครับวันนี้ผมได้นำข้อมูลกลับไปย้อนหลังนิดนึงนะฮะเมื่อประมาณสักสองเทปที่แล้วนะครับหรือว่าเทปก่อนหน้านี้เนี่ย ท่านผู้ชมหลายๆท่านสนใจมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หลายๆคนค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเอ่อท่านผู้ชมครับผมเข้าใจนะครับว่าคำว่าแรงปะทะชงหรืออิทธิพลในเรื่องของปีชงเนี่ย ผลกระทบมันค่อนข้างมากเลยทีเดียวแล้วเราปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าการดำเนินชีวิตของเราทุกวันนี้เนี่ยนะครับยังไงเราก็ต้องศึกษาและทำความเข้าใจกับเรื่องราวต่างๆนี้ด้วยมันเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตไปแล้วนะครับเรื่องของโหราศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไทยนะครับจีนนะครับหรือว่าความเป็นเอเชียเนี่ยมันอยู่ในจิตวิญญาณอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาและที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็พยายามที่จะสังเกตสังกาแล้วว่ามันจริงหรือเปล่านะครับว่าอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นและมีผลอย่างไรในการดำเนินชีวิตนะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะว่าไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับวันนี้รายการฮวงจุ้ยนะครับเล็งเห็นความสำคัญในประเด็นนี้จึงเอามาขยายนะครับแล้วก็ให้รายละเอียดต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับคำว่าอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับท่านผู้ชมครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับที่จะถึงเนี่ยนะฮะมันเป็นปีที่เขาเรียกว่าอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงเนี่ยเกิดขึ้นตรงเลยนะครับกับคนที่เกิดในราศีปีนะครับนั่นก็คือปีวอกนะฮะแล้วก็ปีขานซึ่งปีขานเนี่ยเป็นเจ้าของปีคือเจ้าภาพนะครับและก็ชงตรงขานกับวอกเนี่ยชงกันอยู่แล้วนะครับขานปุ๊บเนี่ยชงกับวอกอิทธิพลในเรื่องของคนที่เกิดในปีวอกเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าชงตรง รองลงมานั้นปีมะเสงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นปีที่สมพงษ์กับปีวอกปีมะเสงสมพงษ์กับปีวอกเห็นไหมฮะพอปีมะเสงสมพงษ์ปีวอกปีวอกมีอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงเกิดขึ้นปีมะเสงเลยอ่อนกำลังอ่า แล้วอิทธิพลในเรื่องของปีขานล่ะปีขานเนี่ยเป็นปีที่สมพงษ์หรือว่าปีที่ได้รับพลังเกื้อหนุนหรือว่าปีสนับสนุนก็คือปีกุลกับปีขานเนี่ยเป็นปีที่สมพงษ์กัน พอปีขานเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของราศีปีนะครับเขาเรียกว่ามีอิทธิพลในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานค่อนข้างสูงเลยทีเดียวในปีกุลก็เลยมีอิทธิพลในเรื่องของชงร่วมไปด้วยนะฮะเห็นไหมครับว่าปีขาน หนุนกันหรือว่าสมพงษ์กันกับปีกุลทำให้ปีกุลนั้นมีอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงนิดหน่อยร่วมไปด้วยนะครับแต่ที่ชงตรงกับปีขานนั่นก็คือปีวอกพอปีวอกปุ๊บปีที่คู่กันกับปีวอกหรือว่าปีที่สมพงษ์กับกับปีวอกนั่นก็คือปีมะเสงอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงก็เลยร่วมไปด้วยครับอันนี้คือคำอธิบายว่าทำไมจะต้องมีคำว่าปีชงร่วมด้วยนั่นเองนะฮะเขาพูดได้ว่าเอ่อเขาเรียกพรรคพวกกันนะครับเป็นเพื่อนกันในสองราศีนี้ก็มีเพื่อนอีกสองคนนะครับก็ก็คือเอ่อเพื่อนของราศีปีขานก็คือปีกุลเพื่อนของราศีปีวอกก็คือปีมะเสงนั่นเองครับก็เลยโดนเหมาเข่งไปด้วยเลยนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นทุกราศีปีนะครับในเรื่องของสี่ปีที่ผมพูดถึงแล้วจะมีอิทธิพลในเรื่องของพลังงานลบไปเสียทั้งหมดอันนี้ก็ไม่ใช่ วันนี้ฮวงจุ้ยมาขออธิบายแยกย่อยจำแนกแจกเลยนะครับฟึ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 บเลยทีเดียวว่า ในราศีนะครับแต่ละราศีในกลุ่มที่มีอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้างและจะต้องเจออะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับอันดับแรกเลยนะครับ number one เลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของครบรอบราศีปีเกิด เขาเรียกว่าเวียนมาบรรจบครบสิบสองปีเขาเรียกว่าสิบสองปีปุ๊บมีหนึ่งครั้งสิบสองปีมีหนึ่งครั้งนะครับ ตั้งแต่รอบอายุนะครับสิบสองขวบยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่อะไรเงี้ยนะฮะเขาเรียกว่าเวียนมาบรรจบครบรอบสิบสองปีมีครั้งสิบสองปีมีครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าภาพราศีปีครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คืออิทธิพลในเรื่องของคนที่เกิดปีขานปีขานปีนี้พอเวียนมาบรรจบครบราศีปีปุ๊บเนี่ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการดำเนินชีวิตในเรื่องของการตัดสินใจลงหลักปักฐานนะฮะในปีที่ผ่านๆมานั้นเป็นปีที่มีการเรียนรู้ได้เผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผิดชอบชั่วดีนะครับรุ่งเรืองบ้างเสียหายบ้างนะครับได้มากได้น้อยบ้างพูดง่ายๆก็วัดใจกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกัลยาณมิตรสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ปีนี้การที่เราครบรอบราศีปีเกิดเนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเราไปในทางดีหรือลบมันขึ้นอยู่กับทัศนคติและเจตนาของเราว่าเรามุ่งเน้นไปในทิศทางไหนนะครับทัศนคติของเราหมายถึงมีพลังงานบวกนะครับหรือว่ามีในเรื่องเกี่ยวกับพลังความคิดเนี่ยในทางสร้างสรรค์เนี่ยมากขนาดไหนจะมีอิทธิพลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยตรงเลยยกตัวอย่างอย่างเช่นเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับมองหาโอกาสอะไรใหม่ๆที่วิ่งเข้ามาหรือเราวิ่งไปหาโอกาสก็ตามและศึกษาเรียนรู้กับมันนะครับและเดินอย่างระมัดระวังแล้วก็เริ่มต้นกับการสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรามีการเริ่มต้นหรือว่ามีการทำอะไรเกิดขึ้นก็ตามในปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแต่จะต้องยืนอยู่ในความไม่ประมาทใจเย็นสุขุมรอบคอบนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าการที่เราเวียนมาบรรจบครบรอบราศีปีเนี่ยของเราเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความมั่นใจสูงนะครับมีพลังสูงมากหรือว่ามีความคิดอะไรที่เป็นของตัวเองเยอะมากเกินจนทำให้สิ่งแวดล้อมรอบข้างเนี่ยขาดไปหรือเรามองไม่เห็นสิ่งต่างๆที่เป็นองค์ประกอบในเรื่องของความสำเร็จเขาเรียกว่า อาจจะระหลวมหรือประมาทเกินไปนั่นเองครับอันนี้สำหรับปีขานนะฮะมุ่งเน้นเลยในเรื่องของความตั้งใจนะครับละเอียดรอบคอบใจเย็นนะครับดังสุภาษิตที่เขาบอกว่าช้าๆได้พลางเล่มงามนั่นเองครับและอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของอิทธิพลในเรื่องของปีขานนี้เนี่ย ผมอยากจะแนะนำว่าคนที่เกิดปีขานเนี่ยสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องยืนอยู่นะครับบนบรรทัดฐานแห่งความเป็นจริงในการประกอบอาชีพพูดง่ายๆว่ามันมีสิ่งที่เป็นตัวตนอยู่จริงนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหวาดฝันมาหรือว่ามโนมาหรือว่าลมๆแรงๆนะครับมีได้เท่านั้นจะอันนี้จะจะได้ตอบแทนเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยอันนี้ไม่มีหลักความเป็นจริงอันนี้ก็เลี่ยงนะครับลดอัตราความเสี่ยงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในการครบรอบราศีปีเกิดเขาเรียกว่าพิจารณาให้ดีรอบคอบนั่นเองครับสำหรับท่านที่เกิดปีขานก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอีกปีหนึ่งที่โอ้โหอันนี้พูดง่ายๆว่าสำหรับคนที่เกิดปีเอ่อปีปีที่มีแรงปะทะชงกับปีขานนั่นก็คือปีวอกตรงเนี่ยนะฮะวิตกกังวลเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีวอกท่านที่เกิดปีวอกเนี่ยอิทธิพลในเรื่องของดวงดาวที่มันมีเกิดขึ้นนะแน่นอนว่าแรงปะทะชงนะครับแต่ใช่ว่าจะมีปัญหาไปซะทุกเรื่องหรือจะเอามาวิตกกังวลไปซะทุกเรื่องก่อนหน้านี้ผมพูดไปแล้วนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีวอกเนี่ยเป็นปีที่ต้องอาศัยแรงบุญหนุนนำเป็นปีที่ต้องอาศัยในเรื่องของความสงบสยบความเคลื่อนไหวจะลุกลี้ลุกลนกุรีกุจอโลดโผนโจรทยานนะครับหุนหันพลันแล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ในในเรื่องของทางอารมณ์เอ่ยความคิดการทำงานก็แล้วแต่อะไรที่มันไวเกินไปหรือหนักเกินไปปุ๊บเนี่ยสำหรับปีวอกปุ๊บเนี่ยผมพยายามอยากจะให้ชะลอเอาไว้ก่อนนะครับพูดง่ายๆว่าปีนี้เก็บคองอเข่า save ตัวให้ดีที่สุดเลยทีเดียวหนึ่งเลี่ยงการแรงปะทะต่างๆคำว่าแรงปะทะต่างๆในที่นี้หมายความว่าเอ่อถ้ามีการเจรจาไกล่เกลี่ยอะไรนะครับหรือว่ามีการเจรจาพูดคุยในเรื่องของข้อตกลงต่างๆผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยเราก็ควรหาใครก็ได้ที่ที่เราไว้วางใจนะครับแล้วใจเย็นมากพอมีความละเมียดละไมทางความคิดมากพอเอาไปเป็นเพื่อนนะครับหรือเรายกหน้าที่นี้นะครับให้กับใครก็ได้ที่เรารู้สึกวางใจให้ไปเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆบ้างโดยที่เราลดมาแล้วนะครับแล้วก็เรียกว่าลดระดับของตัวเองลงมาเซฟตัวเองให้มากที่สุดนะฮะแล้วพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ถอยยอมนะครับ อ่อนไว้นะฮะดีสุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในกรณีในเรื่องเกิดข้อพิพาทหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับปีวอกต้องล่าถอยลงมาและยืนอยู่ในที่ตั้งอันเหมาะสมนะครับอย่าไปปะทะอย่าไปชนอย่าไปแลกมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีวอกนะฮะอีกกรณีหนึ่งในเรื่องของสุขภาพร่างกายผมก็แนะนำว่าให้ไปไถ่ชีวิตสัตว์ด้วยการปล่อยสัตว์บ้างนะครับทานอาหารเจในวันเกิดยกตัวอย่างอย่างเช่น เราเกิดวันพฤหัสเราก็ทานเจวันพฤหัสเราเกิดวันศุกร์เราก็ทานเจในในในวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเกิดวันจันทร์ทานเจวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหนึ่งสัปดาห์ทานเจหนึ่งวันอันนี้ก็จะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยแล้วก็เป็นการสร้างสมบุญที่ดีนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีวอกนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีโอกาสนะครับแล้วก็ไม่กลัวเข็มไม่กลัวเลือดนะครับผมแนะนำเลยฮะไปบริจาคโลหิตอันนี้ดีมากเลยทีเดียวผมเคยแนะนำนะครับถ้าหากว่าใครไปดูดวงนะครับหรือว่ามีความไม่สบายใจในเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะผมแนะนำเลยไปเข้าโรงพยาบาลเลยครับไปบริจาคโลหิตเลยหรือว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยที่เขามีกิจกรรมการบริจาคโลหิตก็ตามเนี่ยนะครับให้ไปร่วมกุศลตรงนี้เลยถือว่าเป็นการแก้เคล็ดด้วยการเสียเลือดเสียเนื้อไปนะครับแล้วก็ไปช่วยต่อชีวิตกับผู้ที่ป่วยหรือว่าผู้ที่ต้องการโลหิตของเราเนี่ยไปไปรักษานะครับไปช่วยต่ออายุคนได้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับเลือดหนึ่งถุงเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาจากบุคลากรทางการแพทย์นะฮะก็เล่าให้ผมฟังว่าเลือดนี้ถือว่ามีความสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะฮะถ้าไม่กลัวเข็มไม่กลัวเลือดนะครับผมแนะนำให้ไปบริจาคโลหิตเลยนะครับใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเลี่ยงแรงปะทะนะครับหรือลดทอนตัวเองลงมาให้อยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับเลี่ยงทุกสิ่งอย่างเลยทีเดียวนะครับการเดินเทิงเดินทางอะไรก็แล้วแต่นะครับพยายามที่จะเซฟนิดนึงนะฮะหรือว่าดูทุกอย่างให้ให้ให้ปลอดภัยไว้ก่อนอันนี้ก็จะทำให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับไม่ใช่ว่าจะมีอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงปุ๊บโอ้โหแย่เดินต่อไม่ได้ไม่ใช่เลยครับผมแนะนำเลยนะครับถ้าหากว่าไม่สบายใจจริงๆแนะนำให้เดินทางมาที่มูลนิธิวิหารเซียนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่มูลนิธิก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีองค์เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาหรือว่าองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีนี้ให้ไหว้นะครับเราก็สามารถมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้ทางมูลนิธิก็จะดูแลในเรื่องของการไหว้ได้นะครับ search เข้าไปง่ายๆเลยนะครับมูลนิธิวิหารเซียนกำแพงเพชรเนี่ยเดี๋ยว Google Map ก็จะพามานะครับหรือว่าไม่งั้นก็ร้านกาแฟฮกก็ได้นะฮะมีโฆษณาแฝงด้วยนะฮะก็พามานะครับถามเจ้าหน้าที่หรือว่าถามบุคลากรที่นี่ก็ได้เลยนะครับแล้วเขาก็จะพามาไหว้เจ้าได้นะฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องของอิทธิพลในเรื่องของชงร่วมนะฮะผมเริ่มต้นตั้งแต่ที่เป็นเพื่อนกันกับปีขาลเลยก็คือปีกุลเนี่ยนะฮะ เขาเรียกว่าอิทธิพลชงเนี่ยมันนิดเดียวเองเลยนะฮะนั่นก็คือในเรื่องของการใช้จ่ายหรือว่าการเงินเนี่ยมันจะมีเกิดขึ้นสำหรับท่านที่เกิดปีกุลเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวพอพูดประเด็นนี้ผมบอกว่าเรื่องการเงินเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแล้วนะฮะมันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับครอบครัวเราท่านที่เกิดปีกุลนะครับรายได้มากนะฮะรายจ่ายก็โตตามตัวอีกเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีรายได้นะครับสำหรับปีกุลอย่าลืมไปว่าปีขานเป็นปีที่หนุนกับปีกุลพอปีขานหนุนปีกุลปุ๊บปีกุลก็มีโอกาสในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจทำอาชีพทำอะไรใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีช่องทางก่อให้เกิดรายได้หรือมีผลในเรื่องของสภาวะทางด้านการเงินที่ดีหรือว่าฟูขึ้นมาเองพอเงินเข้ามาแน่นอนครับมีหน้าบ้านก็ต้องมีหลังบ้านถูกไหมครับมีกินเข้ามาแล้วก็ต้องมีการถ่ายเทออกไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมีเงินเข้าก็มีเงินออกแต่ผมอยากจะให้รอบคอบในเรื่องของเงินเข้า แล้วพยายามเก็บออมเอาไว้นะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บรายจ่ายที่มีเกิดขึ้นปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของธุรกิจหรือปล่อยให้เป็นไปตามกลไกทางอาชีพของเราว่ารับเท่านี้นะครับแบ่งเปอร์เซ็นต์เก็บไว้เป็นผลกำไรเท่านี้ต้นทุนเท่านี้เอาต้นทุนไว้ดูแลในเรื่องของเอ่อการดำเนินการธุรกิจอันนี้เขาเรียกว่าจัดระเบียบทางด้านการเงินที่ดีนะครับถึงแม้ว่ารับมากจ่ายมากรายจ่ายสูงก็ตามนะครับปีกุลยังมีเงินเข้าอย่างต่อเนื่องนะฮะไม่ต้องกังวลขอให้วางแผนการใช้จ่ายให้ดีอย่าไปใช้เงินนอกประเด็นยกตัวอย่างอย่างเช่นไปขยายธุรกิจให้ไวขึ้นเยอะขึ้นกว้างขวางขึ้นโดยที่ต้นทุนนั้นจะต้องโตไปด้วยเราอย่าลืมนะฮะเราต้องพยายามเซฟนะครับรักษาระบบค่อยๆโตโตอย่างปลอดภัยสำหรับปีกุลในปีนี้ก็มีโอกาสที่ดีนะครับในเรื่องของข้ออุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บอันนี้สบายใจได้เลยครับไม่มีอิทธิพลในเรื่องของดวงดาวร้ายที่จะก่อให้เกิดความวิตกกังวลทางด้านสุขภาพหรือว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะบรรเทาเบาลงไปครับท่านผู้ชมครับอีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือราศีปีมะเสงครับอุปสรรคเยอะมากเขาเรียกว่ามีชงเฮงผัวครบรอบชงเฮงผัวปุ๊บเนี่ยอุปสรรคเกิดขึ้นโดยตรงเลยครับสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเสงนะครับ ปีมะเสงเนี่ยอิทธิพลในเรื่องของดวงตอนนี้เนี่ยในเรื่องของปีวอกปุ๊บเนี่ยมันมีแรงปะทะชงอยู่พูดง่ายๆว่าเพื่อนเพื่อนตกที่นั่งลำบากอยู่นะฮะเราเกิดปีมะเสงปุ๊บเนี่ยเราจะไปหวังพึ่งพิงอะไรใครปุ๊บเนี่ยก็ยากอุปสรรคต่างๆก็เกิดขึ้นในคนที่เกิดปีมะเสงนี้ผมแนะนำเลยนะครับใจเย็นๆครับค่อยๆแก้ไขปัญหามองให้เห็นว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับแล้วค่อยๆใช้ดุลพินิจพิจารณาจัดการได้อันไหนจัดการได้จัดการไปแต่ถ้าอันไหนจัดการไม่ได้ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องเยียวยาสิ่งนั้นนะครับแล้วก็ให้เวลากับมันมากๆนิดหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีได้เองครับอย่าไปใจร้อนแล้วพุ่งเข้าไปแตกหักอันนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับคล้ายๆกับคนที่เกิดในราศีปีวอกนั่นเองครับลักษณะโทษภัยหรืออันตรายจะเกิดขึ้นได้ก็เกิดจากอารมณ์นะครับหรือว่าในเรื่องของความรู้สึกหุนหันพลันแล่นใจร้อนมากเกินไปนะฮะสำหรับท่านที่เกิดปีมะเสงอันนี้ต้องเลี่ยงแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับผมแนะนำเรื่องนี้นิดนึงในเรื่องของอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความรู้สึกในเรื่องของเอ่อเมตตามหานิยมความรักๆใคร่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะไปมีเฟิงมีแฟนก็ระวังในเรื่องของคำว่ารักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่จำเป็นสำหรับปีมะเสงก็พยายามอย่าสร้างอุปสรรคในการดำเนินชีวิตให้มันมากขึ้นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพากันวุ่นวายไปใหญ่เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีมะเสงเนี่ยอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงมากไหมก็แน่นอนครับในเรื่องของอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อการทำงานการดำเนินชีวิตและความมั่นคงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับต้องค่อยๆแก้ไขไปนะฮะแต่ถ้าหากว่าท่านใดก็แล้วแต่ที่ผมพูดถึงในสี่ราศีปีนี้นะครับมีโอกาสว่างๆเลยนะครับหลังจากนะครับเทศกาลตรุษจีนนะครับหรือว่าหลังจากวันที่สี่กุมภาพันธ์ก็ได้นะฮะ เราเข้ามาไหว้เจ้าขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าในเรื่องของปีกุลปีขานนะครับปีวอกปีมะเสงหรืออิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงหลักเลยนั่นก็คือปีวอกอย่าไปวิตกกังวลนะครับอย่าไปกุ้มใจมากจนเกินไปนะฮะถ้ามีโอกาสไหว้พระไหว้เจ้าแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยเขาเรียกว่าความรอบคอบมีสติแน่นอนครับอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงนั้นจะเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นแต่ลดบั่นทอนลงไปไม่หนักหนาสาหัสมากนะฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องของคำว่าแรงปะทะชงนี้ผมจะขยายความอีกทีหนึ่งนะฮะว่าในเรื่องของปีวอกปีขานนะครับแล้วก็ปีมะเสงปีกุลนี้มีโอกาสนะครับบุญที่เป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานการสงเคราะห์ในเรื่องเกี่ยวกับแก่ผู้ยากไร้แจกทานนะครับช่วยเหลือผู้ยากจนนะครับมีโอกาสในเรื่องของการแจกข้าวสารทำทานด้วยอาหารการกินหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับบริจาคเสื้อผ้าอันนี้ก็ทำได้นะครับถือว่าเป็นการสร้างบุญที่ดีนะครับการให้ทานจะทำให้เราเกิดความมั่งคั่งนะครับร่ำรวยแล้วก็ได้เป็นเศรษฐีในภายภาคหน้าครับแล้วในเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปล่อยนกปล่อยปลานะครับไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับหรือว่าการบริจาคโลหิตช่วยเหลือแก่ผู้เอ่อเขาเรียกว่าผู้ป่วยอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าองค์การสาธารณสุขเราเขาก็จะได้เอาไปใช้นะครับในการช่วยเหลือผู้ป่วยต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นการต่ออายุทำให้อายุยืนยาวนานนั่นเองครับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากเลยทีเดียวนั่นก็คือการสวดมนต์ภาวนา การกราบพระสวดมนต์นะครับหรือว่าการภาวนาในสิ่งที่เราเคารพนับถือนะครับตั้งสมาธิตั้งจิตใจให้เราอยู่ในขอบกรอบกรอบที่ดีนะครับในการภาวนาหรือบำเพ็ญตามศาสนาที่เรานับถือหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาอยู่นะครับจะช่วยเพิ่มพลังงานบวกให้กับคนที่เกิดในเรื่องของอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับแล้วก็มีผลในเรื่องของพลังงานบวกเกิดขึ้นครับในรอบนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอกับท่านผู้ชมในเรื่องของอิทธิพล ต่างๆในเรื่องของแรงปะทะชงแล้วนะครับในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นไวๆนี้นั่นก็คือประเพณีที่สำคัญนะครับของคนไทยเชื้อสายจีนนะครับพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นประเพณีที่สำคัญของเอเชียของเราบ้านเราไปแล้วนะครับนั่นก็คืองานเทศกาลตรุษจีนครับท่านผู้ชมครับปีนี้เป็นปีที่แปลกมากเลยนะฮะว่างานเทศกาลตรุษจีนเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่ในช่วงประมาณกลางเดือนกุมภานะฮะตั้งแต่วันที่สิบกว่าจนถึงประมาณโดยเฉลี่ยก็ประมาณสักสิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยถึงจะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะครับหรือว่าปีใหม่ของคนจีนนั่นเองแต่ปีนี้แปลกมากเลยนะฮะปลายเดือนมกราคมก็เกิดขึ้นแล้วนะครับช่วงปลายเดือนมกราคมนี้นะครับท่านผู้ชมครับอย่าชะล่าใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับต้องใส่แมสนะครับจะต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วนะฮะมากับอากาศหนาวลมเย็นๆอย่างนี้นะครับนั่นก็คือการเตรียมเงินนะครับหรือพูดง่ายๆว่า พยายามสะสมในเรื่องของเงินเอาไว้ใช้ในงานเทศกาลตรุษจีนนะครับไม่ได้เลยนะครับปีนี้ตรุษจีนมาไวมากนั่นก็คือช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะครับยาวไปจนถึงสี่กุมภาพันธ์เลยทีเดียวเรามาดูกันซิว่างานเทศกาลตรุษจีนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มต้นกันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับที่ผ่านมานั่นก็คืองานปีใหม่นะครับสากลนั่นก็คือวันที่หนึ่งมกราคมนะฮะพอหลังจากเราได้พักผ่อนนะครับเราได้เดินทางเราได้ไปเที่ยวนะครับเราได้ไปใช้ชีวิตกับครอบครัวกลับไปเจอญาติพี่น้องนะครับแล้วก็มารวมเป็นหมู่คณะเรียบร้อยนะครับอยู่ในมาตรการที่ปลอดภัยด้วยนะฮะฉีดวัคซีนกันครบบางบางท่านนี่สบายใจมากกว่านั้นเลยคือได้รับการบูสเตอร์เป็นเข็มสามเรียบร้อยไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับปีนี้งานเทศกาลตรุษจีนเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่นะครับยี่สิบหกมกราคมเลยครับ ยี่สิบหกมกราคมเขาเรียกว่าวันส่งเจ้าครับคนไทยเชื้อสายจีนนะครับหรือว่าประเพณีดั้งเดิมเลยก็เริ่มที่จะเอาน้ำตาลทรายนะครับท่านผู้ชมครับเอามีน้ำตาลทรายบ้างน้ำตาลปึกน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับน้ำตาลนะครับบางทีก็เป็นอ้อยควันก็มีนะครับเอามาไหว้เทพเจ้าเต่าเอามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไหว้พระโพธิสัตว์แล้วก็อธิษฐานขอบคุณที่ผ่านมาว่าตลอดทั้งปีเนี่ยท่านคอยคุ้มครองคอยดูแลขจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยอวยพรเป็นขวัญกำลังใจให้ดีมาตลอดทั้งปีให้เรานั้นใช้ชีวิตอยู่รอดปลอดภัยจนถึงสิ้นปีนี้นะครับน้ำตาลเนี่ยนะครับทำจากอ้อยอ้อยเนี่ยภาษาจีนเรียกว่ากำเจียหรือกำเสียที่แปลว่าสอดคล้องกันกับคำว่าขอบคุณนั่นเองครับคนจีนก็เลยเลือกเอาน้ำตาลหรืออ้อยเนี่ยเอามาแทนคำขอบคุณสวรรค์เบื้องบนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับวันส่งเจ้าเนี่ยเขาจะไปเน้นส่งอยู่องค์เดียวเลยเทพเจ้าองค์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อหลักเมืองเทพเจ้าต่างๆเนี่ยเขาก็ถ้าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะเหมารวมไปเลยว่าส่งเจ้าแต่จริงๆแล้วผมศึกษาเชิงลึกเลยนะฮะจริงๆแล้วเทพเจ้าองค์อื่นไม่ได้กลับไปนะฮะเพราะว่าจะกลับเฉพาะเทพเจ้าเตาอย่างเดียวเทพเจ้าองค์อื่นเนี่ยสามารถเดินทางไปกับสวรรค์ได้โดยปริยายอยู่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องส่งเจ้ากันแล้วเทพเจ้าที่เราไหว้แล้วตรุษจีนเราจะไหว้อะไรถูกไหมฮะเราสงสัยไหมฮะว่าแล้วตรุษจีนเนี่ยเราจะไหว้ใครเทพเจ้าที่กลับสวรรค์จริงๆแล้วมีอยู่องค์เดียวคือเทพเจ้าเตานะครับหรือว่าเทพเจ้าในครัวเรือนหรือว่าที่คอยดูแลเตาไฟของเราเนี่ยจะขึ้นไปกราบทูลเงองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ว่าครอบครัวนี้นะครับทำบาปมากขนาดไหนทำบุญมากขนาดไหนเป็นครอบครัวที่มีคุณลักษณะอย่างไรอะไรต่อมีอะไรนะครับคนจีนก็เลยเอาน้ำตาลให้เทพเจ้าเตาทานเยอะๆจะได้ปากหวานๆจะได้ไปพูดแต่เรื่องดีๆบนสวรรค์อะไรประมาณนี้เท่าที่เขาเล่ากันเป็นนิทานปรัมปรานะครับจริงๆมันก็เป็นเรื่องเล่าที่มีนัยยะสำคัญนะครับว่า เทพเจ้าเตาเนี่ยนำข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวนี้ขึ้นไปกับทูลเง็กเซียนฮ่องเต้หรือว่ากับทูลสวรรค์ว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ดีเป็นครอบครัวที่สร้างกุศลทำบุญใส่บาตรนะครับพอถึงเวลางานเทศกาลกินเจนี่โอ้โหล้างครัวเลยนะครับมีการปรุงอาหารเจเป็นกุศลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมุ่งเน้นกัน ในเรื่องของการไหว้เทพเจ้าเตานั่นเองนะครับเขาก็เลยยึดถือว่าตั้งแต่ส่งเทพเจ้าเตากลับนะครับเราก็จะเริ่มทำการทำความสะอาดเลยครับท่านผู้ชมครับเริ่มที่จะเอาตีจูเอียะหรือศาลเจ้าที่ศาลแปะกงนะครับมาเช็ดล้างทำความสะอาดนะครับกระเทิงกระถางธูปนะครับเอาน้ำมาหนึ่งกระมังนะครับกิ่งทับทิมมาแช่นะครับเสร็จเรียบร้อยซักผ้าสะอาดเช็ดหิ้งเพิงหิ้งพระทำความสะอาดโต๊ะพระองค์เทวรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมครับแล้วยาวไปเรื่อยๆเลยครับจนถึงวันไหว้นะฮะก็จะมีเงื่อนไขยาวไปหลายวันเลยนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ จนถึง สามสิบเอ็ด ห้าวันเลยเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับถามว่าวันที่ สามสิบเอ็ด คือวันอะไรนะครับแน่นอนก่อนไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ก็คือที่คุ้นเคยและสนุกสนานมากเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้านั่นก็คือวันจ่ายนะฮะท่านผู้ชมครับปีนี้วันจ่ายตรงกับวันที่ สามสิบ มกราคมครับ สามสิบ มกราคมเนี่ยเริ่มมีวันจ่ายแต่จริงๆแล้วหลายๆท่านเนี่ยก็เริ่มซื้อของแห้งหรือว่าของใช้ต่างๆเนี่ยตั้งแต่หลังจากวันที่ ยี่สิบหก มกราคมลากยาวลงมาเลยนะฮะแล้วก็มีวันจ่ายนะครับจนถึงวันที่ สามสิบนะสามสิบ เป็นวันจ่ายแล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยเป็นวันไหว้ฮะท่านผู้ชมครับ สามสิบเอ็ด นี่ไหว้แล้วนะครับการไหว้ของคนจีนเขาเรียกว่าไหว้สิ้นปีนะครับไหว้ตรุษจีนเนี่ยไหว้สิ้นปี สามสิบเอ็ด นี่ก็เทียบเท่าก็คือเอ่อสามสิบค่ำนะครับเดือน สิบสอง ขึ้น สามสิบ ค่ำเดือน สิบสอง ของจีนนะฮะเขาเรียกว่าสิ้นสุดกันนะครับในปีนี้แล้วนะครับเอ่อเราก็จะไหว้กันในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมอย่าลืมนะครับจ่าย สามสิบ นะฮะ สามสิบเอ็ด นี่วันไหว้แล้วนะครับ สามสิบ มกราคมไวมากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับหลังจากวันไหว้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมแล้วนั่นก็คือวันที่หนึ่งครับชิวอีกอ่าชิวอีกก็คือหนึ่งอีกก็แปลว่าหนึ่งอีเออซันซาเนี่ยนะฮะชิวอีกก็คือขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งของจีนปีขานเห็นไหมครับเอาใหม่นะฮะชิวอีกก็คือขึ้นหนึ่งค่ำนะครับเดือนหนึ่งของจีนในปีขานตรงกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะแล้วก็เป็นปีที่มีอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงเกิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เกิดในปีขานครบรอบราศีปีปีวอกที่ชงกับปีขานและชงร่วมในปีกุลและปีมะเสงเนี่ย เริ่มไหว้เจ้าได้เลยครับเคาะระฆังเง่งๆเลยนะครับเริ่มศักราชในการชงของสี่ราศีปีนี้เลยนะครับมาไหว้เจ้าแก้ปีชงกันนะฮะเชิญชวนเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่เขาเรียกกันว่าวันถือนะครับวันไหว้ชิวอีกเนี่ยนะครับอีกทีก็คือสี่กุมภาพันธ์หลังจากนั้นเขาเรียกว่าชิวสี่คือสี่กุมภาเนี่ยคนจีนก็จะ หยุดยาวมานานแล้วหยุดยาวตั้งแต่ตรุษจีนเลย สี่ห้า วันเลยแล้วก็จะเริ่มเปิดกิจการนะครับตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์เขาเรียกว่าวันรับเจ้าเทพเจ้าเตากลับมานะครับเราก็จะมี ส้มรับไหว้ท่านเพื่อไต่กิกนะครับหมายถึงโชคใหญ่ๆความเจริญรุ่งเรืองขนมถ้วยฟูจันอับอะไรเงี้ยนะครับเอามาไหว้เพื่อรับเจ้าเพื่อขอพรให้ท่านคอยดูแลคุ้มครองครอบครัวของเรานั้นให้มีความอุดมสมบูรณ์และโชคดีตลอดไปท่านก็จะได้นำพรอันประเสริฐจากเบื้องบนนำพรจากสวรรค์มาอวยพรให้กับเรานะครับตรงกับวันที่สี่กุมภาพันธ์นี่เลยนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับสี่กุมภาพันธ์นี้รับเจ้าสิ้นสุดขบวนการงานเทศกาลตรุษจีนครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมกราคมทวนอีกทีนะฮะยี่สิบหกมกราคมส่งเจ้าเริ่มทำความสะอาดเลยนะครับแล้วก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยนะครับวันจ่ายเนี่ยตรงกับวันที่สามสิบมกราคมนะครับถัดจากนั้นวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเป็นวันไหว้นะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเป็นวันถือนะครับแล้วก็ส่วนวันที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันรับเจ้านั่นเองครับงานเทศกาลตรุษจีนปีนี้เข้าสู่ปีขานนะครับตามหลักโหราศาสตร์ของจีนได้อธิบายไว้ว่าปีขานเป็นปีเสือเป็นปีบ่งบอกถึงอำนาจนะครับในเรื่องเกี่ยวกับอำนาจบุญบารมี หัวหน้าผู้นำนะครับเราจะเห็นสัญลักษณ์ของเสือเนี่ยสมิงเนี่ยมีอำนาจทรงพลังมากเลยทีเดียวคอยขจัดสิ่งเลวร้ายปัดเป่านะครับเขาเรียกว่าภาวนาขอพรให้ปีเสือปีนี้ขอให้องค์พญาเสือเนี่ยหรือว่าองค์เสือพยัคฆราชเนี่ยนะครับตะปบโรคร้ายป้องกันสิ่งอันตรายนะครับไม่ให้มาแผ่วพานเรานะครับขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับ ขจัดอุปสรรคทั้งปวงนะครับขจัดโรคร้ายทั้งปวงให้หายมาลายสูญสิ้นไปในปีขานนี้เองครับผมเชื่อนะครับว่าปีขานเป็นปีที่แรงและมีพลังงานบวกเกิดขึ้นหลายๆกรณีนะครับขอให้เรายึดมั่นยืนหยัดอยู่ในคุณงามความดีนะครับยืนอยู่ในกุศลผลบุญที่ดีจะได้เกื้อหนุนส่งเสริมให้เรานั้นประสบความสำเร็จและความก้าวหน้าในปีขานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่เฮงๆรวยๆโดยทั่วถึงกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาครับพบกันในตอนหน้าครับสวัสดีครับ